สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ วันนี้เขยอีสานสิพามากินนี่ครับ น้อยโหน่ง มันก็สีคล้ายๆน้อยหน่าอยู่ด้วยครับคล้ายๆกับบักเขียบบ้านเฮาล่ะครับ อันนี้มันสุกแล้วไอ้สองหน่วยนี้ยังบ่ทันได้สุกปานใดนะครับอันนี้สุกแล้วเดี๋ยวเขยอีสานสิลองกินหน่วยนี้เบิ่งเด้อครับ มา มาลองกินเบิ่งเลยครับ แกะเปลือกมันเลย อืม ลองชิมเบิ่งครับนี่ อืม หวานดีครับ แกะอีกก่อน ขอโทษขออภัยเด้อครับเขยอีสานเอามือแกะเอาเด้อบ่ได้ใช้มีดนะครับ โทษขอโทษขออภัยหลายๆ นะ แซ่บๆกันเลยครับ อืม แซ่บไหมครับ แต่ว่า เนื้อมันสิแน่น สิหลายกว่า บักเขียบบ้านเฮานะครับ ต่อต่อเลยครับ อืม อืม มันก็บ่บ่ใหญ่ปานใดเด้อ นี่ เม็ดมัน เห็นบ่ ก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อครับถ่ายยามกลางคืนครับมื้อนี้ อืม เม็ดมัน อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยอีสานเด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ก็บ่มีหยังหลายครับเอ่อมาลองกิน หน่อยน้อยโหน่งเออน้อยโหน่งเบิ่งซื่อๆเด้อครับว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาตินะครับผม ก็แซ่บอยู่ครับ รสชาติก็แซ่บอยู่แต่ว่า มัน จั่งใดล่ะ ผมว่ามันมันบ่มีกลิ่นหอมคือบักเขียบบ้านเราบักเขียบบ้านเราสิมีกลิ่นหอมหอมเอกลักษณ์ของมันน่ะกลิ่นแบบ บางคนมันก็ว่ากลิ่นขิวๆบักเขียบนะจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ